สวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับยุทธนะครับอยู่ที่เชอรี่สุขาภิบาลห้านะครับวันนี้ผมจะพามาพบกับเจ้าตัวเชอรี่นะครับ วี ยี่สิบสาม นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่กำลังขายดีและก็ popular มากๆนะครับสำหรับสีเขียวนะครับ วี ยี่สิบสาม ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นขับสองตัว plus นะครับลูกค้าครับเข้ามาดูใกล้ๆมาชมใกล้ๆเดี๋ยวผมจะพามาดูจุดที่ทำให้เขาขายดีมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับผม สำหรับตัว วี ยี่สิบสาม ตัวพัดตัวนี้นะครับจากตัวเริ่มต้นก็คือตัวตัวเริ่มต้นคือตัว Play นะครับซึ่งตัว Play จะไม่มีอะไรเลยแต่ตัว Plus เนี่ยจะมีเหมือนตัว Peak ก็คือตัวท็อปขับสี่ทุกอย่างนะครับโดยเริ่มต้นจากกระจังหน้าข้างหน้านะครับเห็นได้จะเห็นได้ว่านะฮะกล้องซูมเข้าตรงนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่าเขาจะมีกล้องนะครับรอบคันนะฮะตัวนี้จะมีกล้องรอบคันนะครับแล้วก็มีเรดาร์มาให้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะซึ่งเขาจะมีมาครบแล้วแบบเดียวกันกับตัว Peak เลยนะครับ กระจังโน่กระจังหน้านี่ทุกอย่างทุกรุ่นเหมือนกันหมดนะครับความแตกต่างภายนอกก็จะเป็นจุดหลักๆเลยก็คือจะเป็นแค่กล้องตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับอ่าก็คือเป็นล้อนะครับเป็นล้อของเจ้าตัว วี ยี่สิบสาม ที่เป็นตัวพัดจะได้ขอบสิบเก้านะครับ ขอบสิบเก้าก็จะเป็นแบบนี้เลยครับลูกค้า จะเป็นแบบนี้ซึ่งตัวขอบสิบเก้านี่ก็จะมีของแต่งเยอะแยะมากมายลูกค้าสามารถที่จะ search หาหรือว่าติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่สุขาภิบาลห้าเราก็มีของแต่งให้นะครับตัวนี้ขอบสิบเก้านะครับ สวยงามซึ่งถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นขอบยี่สิบเอ็ดนะครับลูกค้าโอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันว่าตัวของ วี ยี่สิบสาม ตัว Peak กับตัวพัดแล้วก็ตัวเพ รอบคันเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้น สังเกตง่ายๆนะครับกล้อง กล้องตรงนี้นะครับซึ่งเป็นกล้องรอบคันที่กระจกกระจังหน้าเมื่อกี้แล้วก็ที่ข้างหลังนะครับผม อันนี้เป็นจุดแตกต่างมีแค่นี้เองจริงแต่ถ้าลูกค้าจะมองภายนอกถามว่าตัวพัด กับตัวพีคต่างกันตรงไหนบ้าง ไม่มีเลยยกเว้นระบบข้างในของเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่งว่าในระบบข้างในของเขาเนี่ย ที่แตกต่างกันเป็นยังไงบ้างซึ่งรีวิวรอบๆนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นกล่องเก็บของนะครับลูกค้าตัวนี้จะไม่สามารถที่จะเปิดจากภายนอกได้นะครับอ่ะนี่กล้องรอบคันก็จะมีตัวนี้ด้วยเป็นกล้องหลังนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับ คอนเซปต์เขาก็คือ Born to Play นะครับ Chery Born to Play สำหรับการที่จะดูว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างเราจะเปิดอย่างนี้ครับวิธีการเปิดก็คือเปิดจากข้างในนะครับเราเปิดประตูออกมานะครับตรงนี้เขาจะมีที่สำหรับให้เปิด แบบนี้เลยนะครับ ข้างในนี้สามารถถอดมาได้ก็จะมีตัวเก็บป้ายสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับแล้วก็มีเสื้อเสื้อ Emergency นะครับใส่สะท้อนแสงตอนกลางคืนตรงนี้จะสามารถเก็บไว้แบบนี้เลยแล้วก็สามารถเก็บของเพิ่มเติมเข้าไปได้ตรงนี้ก็สามารถเก็บของเพิ่มเติมเข้าไปได้นะฮะไหนๆก็เปิดแล้วลูกค้ามาดูด้านหลังกันเลยนะครับว่าการ ที่เก็บของสัมภาระของเขาเนี่ยใหญ่โตกว้างขวางขนาดไหน ลูกค้าจะเห็นเลยว่าอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่เก็บของสัมภาระด้านหลังนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปพับเบาะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าดูว่าเวลาพับเบาะไปแล้วเนี่ยมันจะเรียบได้ขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ วิธีการวิธีการพับเบาะนะครับวิธีการพับเบาะนะครับของเจ้าตัว Chery วี ยี่สิบสาม ครับเริ่มต้นเราก็ต้องดึงสลักตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อปลดให้เขาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดึงตรงนี้นะครับ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยฮะเพื่อที่จะให้เขาพับลงมา พอพับเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะเรียบแบบนี้เลยนะครับเรียบแบบนี้เลยสามารถเก็บสัมภาระได้อีกเยอะแยะมากมายตัวนี้สามารถพับเบาะแบบนี้และขนของได้โอ้โห เยอะมากลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเบาะข้างหน้าสามารถพับนอนเป็นแบบ sofa bed ได้แบบยังไงบ้างสะดวกสบายยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวดูข้างหน้ากันครับสำหรับการพับเบาะข้างหน้าไว้นอนพักผ่อนหย่อนใจในรถนะครับเวลาเราไปเที่ยวไปแคมปิ้งหรืออะไรก็ตามแต่สามารถนอนในรถได้วิธีการก็คือเราดึงหัวเบาะนะครับเราต้องดึงหัวเบาะออกมาก่อนนะครับหัวตรงนี้ที่รองนอนนะครับแล้วก็เลื่อนเบาะตรงนี้มาข้างหน้าให้สุดนะครับเลื่อนมาข้างหน้าให้สุดเลยนะครับแล้วเราก็จะพับตรงนี้ลงไปนะฮะ อ่าเราก็จะพับตัวนี้ลงมาแบบนี้เลย ลูกค้าก็สามารถที่จะไปนอนเล่นนอนพักผ่อนหย่อนใจริมชายหาดหรือว่าในสวนหย่อมหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเขาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ sofa bed แบบนี้เลยซึ่งนอนได้สบายๆเลยนะครับลูกค้า นี่คือความสะดวกสบายของเบาะของการพับเบาะอเนกประสงค์มากๆครับผม มาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูภายในของรถ วี ยี่สิบสาม คันนี้นะครับ สำหรับ วี ยี่สิบสาม คันนี้นะฮะผมจะพามาดูถึงข้อแตกต่างข้างในว่าสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าเขาจะมีโหมดการขับขี่ที่มีห้าโหมด ถ้าเป็นตัว วี ยี่สิบสาม ตัวท็อปก็จะมีทั้งหมดหกโหมดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอกันเลยครับ รถ วี ยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับเป็นตัว plus นะครับจะมีโหมดประหยัด นะฮะโหมดประหยัดโหมดสบายโหมดสปอร์ต โหมดถนนลื่นแล้วก็กำหนดเองนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวออฟโรดนะครับก็จะมีโหมดออฟโรดเข้ามาอีกหนึ่งโหมดนะครับแล้วก็ตัว วี ยี่สิบสาม เนี่ยนะฮะ เขาทำตัว manual เผื่อมาไว้ให้แล้วลูกค้าสามารถที่จะใช้งานได้แบบสะดวกสบายมากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ พัดลมนะฮะถ้าเราไม่ใช้ก็ปิดเข้าไปแค่นั้นเองนะฮะง่ายมากถ้าใช้ก็คือเปิดปกติเลยนะครับต่อมานะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นอุณหภูมินะครับเราสามารถตั้งอุณหภูมิแบบ auto ได้นะครับตรงนี้นะฮะตั้ง auto ปุ๊บเขาก็จะปรับให้เราแบบ auto เลยนะครับอัตโนมัติเลยนะครับต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในระบบของเครื่องเสียงเป็นเสียงเพลงนะครับเราก็จะสามารถที่จะปิดได้กดเข้าไปนะครับก็จะปิดเพลงเลยนะครับเป็นไงสะดวกสบายมากๆส่วนตรงนี้ก็เป็นโหมดการขับขี่นะครับเป็นโหมดการขับขี่เราสามารถปรับโหมดได้เลยนะครับนี่โหมดต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับเราปรับนะครับ จุดนี้นะครับเป็นตัวที่เราใช้บ่อยๆนะเรา set up ได้นะครับเพื่อที่จะมาไว้ที่ตรงนี้อย่างตรงนี้เราก็ใช้เป็น กล้องรอบคันสามารถ set up ไว้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุณหภูมินะครับหมุนเวียนภายในรถนะครับอันนี้ก็ฉุกเฉินนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ไล่ฝ้าต่างๆนะครับผมนี่เป็นการใช้งานที่แบบสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้พิเศษเลยครับผมทางบริษัทเรานะครับเชอรี่สุขาภิบาลห้าก็ได้ทำการติดตั้งจอตรงนี้ไว้สำหรับให้ลูกค้าทดสอบนะครับจอตัวนี้นะครับเป็นจอที่เหมือนแสดงผลเหมือนกับค่าหน้าจอตรงกลางเหมือนกันเลยแต่ว่าด้วยความสะดวกสบายที่เราไม่ต้องเหลือบไปมองตรงจอตรงกลางนะครับก็จะมีจอเล็กๆตรงนี้มาให้อีกหนึ่งอันนะครับราคาพิเศษติดต่อสุขาภิบาลห้ามาได้เลยนะครับตัวนี้คุ้มมากๆนอกจากนั้นนะครับพวงมาลัยข้างบนนะครับมีความนุ่มสบายมากเลยนะครับอ่านุ่มสบายมือนะครับแล้วก็มี ฟังก์ชันต่างๆอยู่บนเป็น multifunction บนพวงมาลัยด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้เกียร์จะอยู่ที่คอนะครับที่พวงมาลัยเลยนะครับซึ่งเวลาเราใช้งานนะครับเกียร์นะครับใส่ตัวเกียร์เกียร์ D ปุ๊บคือตบลง ก็จะเป็นเกียร์ D แต่ว่าตอนนี้เราปิดประตูอยู่ใส่ไม่ได้นะครับถ้าเกียร์ R ก็คือตบขึ้นนะครับตัวนี้ถ้าเกิดตบสองครั้งก็จะเป็นการล็อกความเร็วนะครับอ่าเวลาเราวิ่ง Adaptive Cruise Control นะครับตบสองครั้งก็จะเป็นการล็อกความเร็วนะครับฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับเปิดไฟนะครับ ต่างๆนานาอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับง่ายสะดวกสบายตัวนี้ยังสามารถปรับ ปรับ สูงต่ำของไฟได้นะครับอยู่ที่คออยู่ที่ตรงจอเล็กๆตรงนี้นะครับก็จะสามารถปรับสูงต่ำของไฟมีสามระดับนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับผมแอร์นะครับแอร์ตัวนี้เป็นช่องตรงกลางก็จะมีช่องแอร์อยู่ทั้งหมดสามช่องใหญ่ๆแบบนี้เลยด้านข้างก็สองช่องใหญ่ๆฝั่งซ้ายขวานะครับตัวนี้จะไม่มีแอร์หลังลูกค้าแต่ด้วยความที่เขามีแอร์ตรงกลางใหญ่ๆแบบนี้นะฮะลูกค้ารู้ไหมว่าแอร์พลังโอ้โหมหาศาลมากแป๊บเดียวเย็นแล้วนะครับเย็นเร็วมาก ตัวนี้เขายังจะมี ข้างบนอ่ะมาดูข้างบนกันตัวนี้เป็นการเปิดไฟปิดไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นไฟแบบนี้นะครับส่วนสองตัวนี้เขาเตรียมไว้สำหรับที่จะ ใช้งานเผื่อลูกค้าไปติดตั้งไฟเพิ่มก็จะใช้ ตัวนี้ได้เลยนะครับในการติดตั้งไฟนะครับ โอเคความสะดวกสบายความน่าใช้งานของเขาก็อรรถรสเยอะแยะมากมายตรงกลาง ตรงนี้นะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบนะครับ ยู เอส บี นะครับชาร์จนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ถ้าเป็นตัวกลางแล้วก็ตัวท็อปคือตัวพัดแล้วก็ตัวพีคนะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี ซึ่งสามารถบันทึกกล้องได้เลยโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย สะดวกมากครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับเพราะว่าเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วแค่เสียบ แฟลชไดรฟ์เข้าไปก็จบเลยนะครับลูกค้าโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกอีกทีหนึ่งครับ ไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว วี ยี่สิบสาม ตัว plus ตัวนี้นะครับสวยงามมากแล้วก็บอกได้เลยว่าน่าใช้มากๆนะครับลูกค้าสำหรับใครที่อยากจะใช้งาน รถที่มีดีไซน์แบบหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ดีไซน์แบบนี้นะครับลืมบอกไปจุดหนึ่งก็คือเขาสามารถที่จะลุยน้ำได้สูงถึงหกสิบเซนถ้าลูกค้าที่อยู่กรุงเทพมหานครหรือว่าต่างจังหวัดนะครับที่มี เหตุการณ์น้ำท่วมบ่อยๆนะที่ไม่ได้สูงมากประมาณหกสิบเซนตัวนี้ก็สามารถที่จะวิ่งออกไปลุยได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรใดๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับลูกค้าครับราคามาค่อนข้างดีดีมากๆเลยครับปัจจุบันนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับตัวนี้มีทั้งหมดห้าสีนะครับมีสีเขียวตัวนี้เลยนะครับสีดำนะครับสีขาวสีเงินและก็สีส้มนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ภายในจะเป็นสีเดียวเลยก็คือเป็นสีดำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็แนะนำกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับลูกค้าถ้าสนใจอยากติดต่อสอบถามก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ